ภาพการจราจรมุมสูงสดๆนะคะ
ครับ
วันนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนี่
ครับ
11 โมง 15 นาทีนะคะ
ค่ะ
ดูสิคะรถเริ่มแน่นแล้วเริ่มจะติดแล้วแต่ว่ารถก็ยังไหลมาเรื่อย
เริ่มออกมาเล่นน้ำกันแล้ว
มีการยิงทำร้ายกันนะฮะ
ๆเอากลับเข้าสู่รายการห้องข่าว7 สีกับพวกเราทั้ง 4 คน
ครับ
แล้วก็วันนี้อยู่กันกับพี่น้องชาวบางแสนเยอะแยะมากมายเลย
อบอุ่นมากมาดูเราเยอะมากแต่ว่าผมอยู่แบบหวาดระแวงแหละ
อย่าเป็นคนเริ่มยิงก่อนเลย
หวาดระแวงอะไร
ตอนนี้ทุกคนระแวงกันไปหมดแล้วนะคะ
แม
ครับ
่
อ้าวมีอีกหนึ่งกิจกรรมอยาก
แต่ว่าตอนนี้ใช่
ค่ะ
จะพาคุณผู้ชมไปดูเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาจัดกิจกรรมอยู่ด้านข้างนะคะ
กิจกรรมอะไรอ่ะ
สดๆเลย
คุณครับไม่ใช่แก้วหน้าม้าครับเป็นมวยทะเลครับ
มวยทะเลมวยทะเล
มวยทะเลอ้าวใครไม่
นี่
เอาไหนฮะ
เคยเห็น ไปดูกันเลยนะ
นี่ค่ะ
ครับ
โอ้โห
โอ้
เนี่ย
โอ้โห
เอ้ยเอ้ย
ต่างคนต่างก็ไม่ยอมตกไง พยายามเกาะอย่างเต็มที่นะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายน้ำเงินหรือว่าฝ่ายแดง
ค่ะค่ะ โอ้โหดูนี่นะกำลังมีแบบทีมกองเชียร์อยู่เยอะมากเลยนะคะลุ้นอยู่มาก
ใช่ครับ น้ำที่อยู่ข้างล่างนี่เป็นน้ำจากทะเลเลยนะครับ
เป็นน้ำจากทะเลเหรอ
โอ้โห
น้ำจากทะเลตักมาใส่เลยจะได้รับรู้
อ๋อ
เนี่ยด้วยค่ะแต่ละคนนี่ก็พยายามนะ
ความเค็ม
เอาเท้าเกี่ยวบ้าง เอามือโอบบ้างนะคะ ไม่ยอมตกง่ายๆ
ครับ
เอ๊ะใช่คู่นี้หรือเปล่าที่บอกว่าแข่งกันตั้งแต่9 โมงเช้านะคะ
ยังแข่งอยู่ใช่ไหมครับ
อันนั้นอาจจะตะคริวกินแล้วนะคะ อาจจะเป็นคู่ใหม่นะคะเนี่ยดูสิคะเขาไม่ยอมกันนะ
ครับ มวยทะเล
ไม่ตกลงเขาต่อยมวยหรือว่าไปเกาะกันเฉยๆล่ะฮะ
ตกแล้วครับ
เหมือนว่าจะหมดเวลา
อ้าว
หมดเวล
ไป
อ๋อ
า
นี่แหละครับเป็นกิจกรรมหลากหลายกิจกรรมที่วันนี้เราพามาที่หาดบางแสนนะครับ
นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องอนุวัติ
แต่ว่าตอนนี้
คุณพาไปดูอะไร
จัดมาเล่า วันนี้นะครับคุณผู้ชมหลายคนนะพิเศษจริงๆใครไม่เคยเห็นงูเนี่ยเขา featuring กัน
เออ
ฮะ
วันนี้เนี่ยผมเนี่ยมีงู featuring หรือว่างูเขาผสมพันธุ์มาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ครับ
อนุวัติจัดมาเล่าวันนี้พาไปที่หมู่บ้านงูจงอางแห่งประเทศไทยนะครับและเป็นภาพที่คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมีนาเมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนานี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เป็นช่วงที่งูจงอางเขาจะผสมพันธุ์กัน
ค่ะ
ช่วงนี้หาดูได้ยากมากทีเดียวนะครับเพราะงูจงอางเวลาผสมพันธุ์กันไม่ใช่ว่าจะทำได้เลยนะ
ครับ
ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรกว่าเขาจะผสมพันธุ์กันได้หลาย
ค่ะ
ครับ
คนบอกว่าเอาแล้วงูจงอางเนี่ยเวลาผสมพันธุ์ดูยังไงตัวเขาจะมีลักษณะเหลืองนิดนึงแล้วก็ตัวเมียปกติเนี่ยเขาจะดุมากเขาไม่ยอมให้ผู้ชายเนี่ยเข้าใกล้หรอก
ค่ะ
ครับ
โอ้
ค่ะ
ผลปรากฏว่าถ้าได้จังหวะพอดีกลิ่นได้จังหวะได้ตัวเมียสมยอมก็จะยอมกัน
ค่ะ
แล้วเขาก็จะพัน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 กันนี่แหละครับ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
แต่ผลปรากฏว่าตอนที่ผมไปก็พันกันนะ
เออ
ค่ะ
แต่ว่าไทยมุงเยอะไง
อ๋อค่ะ
ครับ
พอไทยมุงเยอะนะครับก็เลยกลายเป็นปัญหาเพราะว่าเขาอาย
เนี่ยพันกันอยู่เลยเนี่ย ค่ะ
เจ้าสาวเขาอายนะครับก็เลยไม่สามารถที่จะผสมพันธุ์กันได้ปีที่แล้ว
โอ้
อืม
ทดลองผสมพันธุ์เหมือนกันนะแต่ไม่สำเร็จเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
ออกไข่มาแล้วออกมาเป็นตัวกินกันเองหมดเลย
อ้าว
เพราะงูจงอางเขาเป็นงูที่กินงูไงงูใหญ่กินงูเล็กงูใหญ่กินงูเล็กผลปรากฏว่าเลี้ยงอยู่ในที่เดียวกัน
ค่ะ
ไม่เหลือเลยสักตัวเดียวเพราะเขากินกันหมดนะครับในหมู่บ้านงูจงอางที่พาคุณผู้ชมไปนี่เขาบอกว่าเป็นสืบสานกันรุ่นต่อรุ่นนะครับ
ไม่เหลือเลย ครับ
เป็นหมู่บ้านที่สืบทอดกันมา110 ปีแล้วนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเขาบอกว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์หลายคนเขาก็บอกว่าจะไปดูการโชว์แต่ว่าการโชว์นี่อันตรายนะ
ครับ
หมู่บ้านงูจงอางเนี่ยบอกให้ตายมา4 คนแล้วครับ
โอ้โห
โอ้
ตายมาจากการโชว์การแสดงงูจงอางนี่แหละครับ
ก็มันพิษแรงอะนะคะ
ครับ
พิษของงูจงอางกัดตายเลยนะครับและที่สำคัญคือตอนที่โชว์งูจงอางเนี่ยบางตัวเป็นงูจงอางที่เอามาใหม่ไง
อืมค่ะ
จังหวะที่มันเหวี่ยงขึ้นมาเนี่ยลายล่าสุดเนี่ยกัดที่ริมฝีปากกับลิ้น
โอ้
ถามชาวบ้านว่าอะไรจะแก้ยังไงขันชะน็อกที่คอก็ไม่ได้
ค่ะ
เดี๋ยวก็ตายสุดท้ายแล้วเสียชีวิตนะครับ
ไม่ได้ครับ ครับ
ก็เลยบอกว่าวันนี้ถ้าคุณผู้ชมดูอนุวัตจัดให้หรือว่าอนุวัตจัดมาเล่าวันนี้นะครับ
ครับ
เตือนบุตรหลานนิดนึงเป็นความสามารถเฉพาะคนหรือว่าเฉพาะส่วนบุคคลนะครับอย่าลอกเลียนแบบเด็ดขาดโดยเฉพาะเด็กๆเยาวชนที่อยู่ช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
ครับผม
อ้าว
หลากหลายเรื่องราวนะครับแต่ว่าตอนนี้บรรยากาศเสียงดนตรีเริ่มมาแล้วนะครับเริ่มคึกคักมากยิ่ง
นะคะ ถูกต้อง
step เริ่ม
ขึ้นแล้ว
คืออย่างนี้
มาแล้วครับ step เริ่มมานะ
ขอลองลงไปที่ชายหาดกันอีกครั้งหนึ่งได้ไหมไหนๆ
ไปชายหาดต่อ
เอา
เราเปิดที่
อีกรอบหนึ่งดีกว่า
ไปดูไปดูไปดู
ชายหาดตอนจบเนี่ยเราขอกลับไปที่ชายหาดกันอีก
อ้าวเหรอฮะ
อ้าวพาคุณ
ครั้งหนึ่ง
อ้าวร่วม
ผู้ชมมา
ตาม
เล่นกัน
ดู
มา
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
ไม่เราร่วมกับเขานะ
โอ้โห ให้เราเป็นด่านหน้า เอ้า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ครับ
จะได้เปียกช่วยกันทุกคนเลยนะคะเนี่ย
ตอนนี้ ห้องข่าว 7 สีของเรานะครับแหม เดินมาเรื่อยๆแล้วนะครับคุณเบสุดา
รู้สึก คุณผู้ชมครับ
ครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมเลยใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนคุยก่อนคุยก่อนคุยก่อน
เอาคุยกันก่อนคุยกันก่อนคุยกัน
ไม่
สงบศึกก่อนสงบศึกก่อน
มีความรู้สึกว่าเหมือนจะโดนลุมยังไงไม่รู้อ่ะ
ค่ะ
ครับ
คู่อริเยอะมากนะฮะ
ใช่ครับแต่ถึงแม้ตอนนี้ฝนจะตกลงมาอยู่
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ว่าชาวบางแสนก็ยังมารวมตัวกันอยู่เยอะเพราะว่ากิจกรรมตรงนี้ยาวเลยนะครับ
ครับ
มีหลายอย่างมวยทะเล ซัมบ้าแข่งแกะหอยนางรมน่าจะยังมีอยู่นะ
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็พี่น้องชาวบางแสนเนี่ยก็บอกเหมือนกันนะคะบอกว่าอยากจะสาดน้ำพวกเรารวมถึงอนุญาตให้พวกเราสาดน้ำด้วยงั้นเดี๋ยวเราเล่นน้ำกับพี่น้องชาวบางแสนกันหน่อย
ครับ
แล้วก็เชิญชวนนะคะมากัน
ว่า
ครับ
ได้เพราะที่นี่เนี่ยมีกิจกรรมแบบไทยๆนะคะ
ครับ
ครับ
ที่เขายังอนุรักษ์อยู่แล้วก็ไม่เคยเห็นที่ไหนต้องมาดูที่นี่ค่ะรวมถึงประเพณีไทยๆที่สวยงามคุณขวัญร้องกรี๊ดไปแล้วนะคะอ้าวตอนนี้นะคะ
ใช่ครับ ครับ
เดี๋ยวยังไงเนี่ยให้ดูภาพความสนุกสนาน
ดูภาพความสนุกสนาน
แล้วเดี๋ยวเราลาคุณผู้ชมกันก่อนนะครับใครอยากจะมาเที่ยวบางแสนมากันได้นะครับแต่ว่าขออนุญาตนะครับวันนี้สงกรานต์กลางทะเลแล้วกันนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่วันจันทร์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลางทะเล
เดี๋ยวพี่เอาไปหน่อย